ทุกๆครั้งที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าเสด็จเยี่ยมหม่อมอลิซาเบธชายาในกรมพระชัยนาทเรนทรที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะมีดอกไม้ซึ่งเก็บโดยพระองค์เองติดพระหัตถ์ไปด้วยเสมอหรือกิจกรรมเก็บเห็ดปิกนิกที่ทั้งราชสกุลมหิดลและรังสิตทำร่วมกันตลอดระยะเวลาที่สมเด็จย่าพระโอรสและพระธิดาประทับอยู่ที่นั่นนาน สิบแปด ปีก็นำมาซึ่งความประทับใจและความปลื้มปิติแก่ราชสกุลรังสิต
เป็นหน้าร้อน
นี่เป็นเพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งของสมเด็จย่าและชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวัยเยาว์ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านหม่อมราชวงศ์จารุวรรณรังสิต
ของราชาพระองค์น้อย และการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย
หรือหลานสาวหม่อมอลิซาเบธในงานเปิดตัวสารคดีแผ่นดินวัยเยาว์สารคดีเฉลิมพระเกียรติในหลวง
ประดุจสามัญชน ในท่ามกลางทัศนียภาพที่แปลกตา แผ่นดินวัยเยาว์
เนื่องในโอกาสครองราชย์ครบ เจ็ดสิบปี
ซีรีส์สารคดีจำนวนเก้าตอน
การเก็บเห็ดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า la cueillette la cueillette champignon เนี่ยเขาจะเก็บกันทุกปีทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ต้องเก็บให้เป็นแล้วเป็นแค่บางฤดูเท่านั้นฤดูก็จะเป็นหน้าร้อนฤดูใบไม้ใบไม้ผลิที่หญิงคิดว่าสมเด็จย่ากับ
ค่ะ
พระพระโอรสกับ พระธิดาก็ไปปิกนิกกันไปเดินเล่นกันในบนเขาแล้วก็เดินในป่าอย่างนี้แล้วก็ปิกนิกกันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ยังมีความสุขฮะเห็นแล้ว
ค่ะ
อดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์เล่าว่าชีวิตวัยเยาว์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมักถูกบอกเล่าผ่านคนที่นั่นด้วยความภาคภูมิใจ
บ้านหลังที่สองของราชสกุลมหิดล
โดยเฉพาะสถานศึกษา
คือแฟลตเล็กๆเลขยี่สิบหก
ที่ประทับหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างบันทึกเหตุการณ์การเสด็จเยือนเสมอเช่นเดียวกับความรู้สึกของคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาโดยตลอด
ถนนทิโศ ที่พระราชชนนีเลี้ยงพระธิดา พระโอรส ด้วยพระองค์เอง ตามแบบสามัญชน ผมเข้าใจว่าสมเด็จ
หม่อมเจ้า
ศาสตราจารย์ระพีสาคริกอดีตสมาชิกวงดนตรีอสบอกว่าตลอดเวลาที่ได้ร่วมเล่นดนตรีและแต่งเพลงกับในหลวงได้เรียนรู้ความมีวินัยความสามารถและพระอารมณ์ขัน
แววจักร
ไม่แตกต่างจากบุตรชายของพระอาจารย์ในหลวงภูมิใจทุกครั้งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างในหลวงและพ่อซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระองค์ท่าน ด้านผู้เขียนบทสารคดีบอกว่าเลือกนำเสนอชีวิตวัยเยาว์ของพระองค์ท่านเพราะจะช่วยสะท้อนให้เห็นว่าการทรงงานและพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านล้วนมีพื้นฐานมาจากการเรียนรู้ในสวิตเซอร์แลนด์นอกจากนี้การได้พบพระสหายในหลวงก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน
คือเราได้เห็นอยู่แล้วตอนที่พระองค์ท่านอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราไม่ได้เห็นคือตอนที่พระองค์ท่านอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ในวัยเด็กตั้งอยู่ที่นั่นตั้งสิบแปดปีและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสมเด็จย่านะคะเป็นคนที่สอนเรื่องราวต่างๆให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ทั้งรัชกาลที่แปดทั้งรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จพระพี่นางได้ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นการประหยัดมัธยัสถ์ท่านทำจริงๆการพึ่งพาตัวเองพึ่งพาตัวเองจริงๆ
เครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation พร้อมทั้งสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดทำภาพยนตร์สารคดีแผ่นดินวัยเยาว์ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกครบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งภาพยนตร์สารคดีนี้นับเป็นครั้งแรกในประเทศในประวัติศาสตร์ไทย ที่จะได้ถ่ายทอดพระราชประวัติทุกช่วงเวลาขณะทรงพระเยาว์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สารคดีแผ่นดินวัยเยาว์เก้าตอน แบ่งเรื่องราวแต่ละตอน เพื่อนำเสนอชีวิตวัยเยาว์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างหลากหลาย และเจาะลึก ทั้งสถานศึกษาที่ประทับการทรงงาน โดยมีคำสอนของสมเด็จย่าสอดแทรกตลอดสารคดี ซึ่งนี่จะถือเป็นสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดแรกของประเทศไทย ที่นำเสนอชีวิตวัยเยาว์ของในหลวง โดยได้รับการสนับสนุนจากทั้งเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนมีกำหนดออกอากาศตอนแรกวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ทางสถานีข่าว ที เอ็น ยี่สิบสี่ True Vision ช่อง สิบหก และ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก่อนออกอากาศซ้ำทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ทีมข่าวสังคม ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน